หลังจากที่ผมได้ทำการนำเจ้าตัวละครกิโลกิโลขึ้น ห้า ดาวมาได้เกือบ หนึ่ง เดือนนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวละครยุงแดงผมมันก็ได้ทำการฟาร์มเศษนะครับดาวม่วงจนตอนนี้เจ้ายุงแดงผมเนี่ยก็สามารถขึ้น ห้า ดาวม่วงได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้าตัวละครยุงแดงตอนเราทำขึ้น ห้า ดาวม่วงเนี่ยผมคิดว่าความโหดของมันเนี่ยโหดกว่าตอนที่มันอยู่ สี่ ดาว หรือว่า ห้า ดาวปกติด้วยซ้ำนะครับเพราะ passive เวลาที่มันขึ้น ห้า ดาวม่วงเนี่ยนอกจากการลด critical จะเพิ่มขึ้นนะครับตัวมันเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการไล่โจมตีตั้งแต่ turn แรกและการไล่โจมตีของเจ้าตัวละครยุงแดงเนี่ยก็จะเป็นการไล่โจมตีเป้าหมายที่ค่า เอช พี น้อยที่สุดอยู่เสมอเลยนะครับก็เลยจะทำให้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โกงมากๆใน พี วี พี และตั้งแต่ผมทำเจ้าตัวละครยุงแดงขึ้น ห้า ดาวม่วงได้สำเร็จเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ก็สามารถช่วยผมทำ one turn kill ใส่ฝั่งตรงข้ามได้ใน พี วี พี บ่อยๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในโหมดดวล real time นะครับที่ผมจะทำ one turn kill ฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างบ่อยมากๆ เพราะการไล่ตีของเจ้าตัวละครยุงแดงบวกกับ passive ในการระเบิด damage ของเจ้าตัวละครวัคซีนแมนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอมาทำการอวดค่าพลังของเจ้ายุงแดงร่างสองกันก่อนเลยกันนะครับก็สับเจ้ายุงแดงตอนนี้เนี่ยจะมีค่าพลังที่ ห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่น นะครับก็กลายเป็นตัวละครที่มีค่าพลังเยอะที่สุดในทีมของผมเป็นที่เรียบร้อยนะค่าพลังก็ได้แซงหน้าเจ้าตัวละครจีนอนร่าง เอ เอส อาร์ แล้วนะครับก็สับเจ้าตัวละครจีนอนร่าง เอ เอส อาร์ ของผมตอนนี้จะมีค่าพลังอยู่ที่ สี่ล้านเก้าหมื่นสี่พัน นะแต่หลังจากเจ้าตัวละครหน้ากากหวานร่าง เอ เอส อาร์ เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวละครจีนอนของผมน่าจะมีค่าพลังดีดไปสูงมากกว่านี้นะครับและก็น่าจะกลับมาแซงเจ้าตัวละครยุงแดงได้สำเร็จนะเพราะผมจะทำการเปลี่ยนเซตไอเทมที่มันเป็น เอช พี ความไวเปลี่ยนมาเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้หมดเลยนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวละครจีนอนของผมเนี่ยอาจจะมีค่าพลังอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสน หรือบางทีเนี่ยอาจจะดีดไปถึง หก ล้านเลยก็ได้แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมเราจะไม่ทำการพูดถึงเจ้าตัวละครจีนอนร่าง เอ เอส อาร์ ไปมากกว่านี้นะครับเพราะผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวละครยุงแดงผมนะครับที่กลายเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในทีมของผมตอนนี้แล้วนะก่อนอื่นเราก็มาดูค่า status พื้นฐานก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวเจ้าตัวละครตัวนี้ในโหมด พี วี พี กันนะครับก็จะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดแสน นะครับป้องกัน หนึ่งแสน เอช พี สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ตีไปสองล้านหกแสนและการส่วนความเร็วก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด นะอัตรา critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมจะนำเอาเจ้าตัวละครยุงแดงเนี่ยไปลงใน พี วี พี นะครับผมจะมีการเปลี่ยนเซตไอเทมนะครับตรงที่ผมจะนำเอาโจมตีความเร็วมาแทนโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะก็จะเป็นเซตตามนี้นะครับเวลาที่ผมจะนำไปลงใน พี วี พี ซึ่งถ้าผมใส่เซต พี วี พี นะครับผมเจ้าตัวละครยุงแดงก็จะมีค่าพลังลดลงมาเหลือแค่ ห้า ล้านเท่านั้นนะครับแต่ก็จะแลกมากับความเร็วที่จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อยสามสิบสอง ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาทำการรีวิวในโหมด พี วี พี แบบปกติกันก่อนแล้วกันนะครับผมและเราคอยไปดูความโหดของเจ้าตัวละครยุงแดง ห้า ดาวม่วงในดวล real time นะซึ่งผมคิดว่าเจ้าตัวละครยุงแดง ห้า ดาวม่วงในดวล real time เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงแล้วก็ โอ พี มากๆนะอันนี้เผื่อว่าใครไม่รู้นะครับผมในดวล real time ตัวละครที่ขึ้น ห้า ดาวม่วงแล้วนะครับ passive ของมันจะสามารถใช้ได้ในดวล real time ด้วยนะแต่ก่อนอื่นเรามาดูใน พี วี พี กันก่อนแล้วกันคนแรกที่ผมจะไปทำการท้าสู้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นคนอันดับที่ สิบสอง แล้วกันแล้วเรามาดูกันว่าเจ้าตัวละครยุงแดงที่มันมี passive ในการไล่ตีตั้งแต่ turn แรกเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับก็กดท้าสู้ไปเลยนะ เริ่มมานะครับก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อน สาม ตัวละครนะครับจีนอสล่างเอเดดาเนี่ยจะได้ทำการ ulti ไปก่อนจีนอสอาวุธสามดาวทำการยิง ulti ไปใส่ฝั่งตรงข้าม damage อยู่ที่ สามสิบ กว่าล้านนะครับและยุงแดงก็ไล่ตีหมาเฝ้าบ้านเสีย passive ไม่ย่อท้อไปเป็นที่เรียบร้อยนะและหมาเฝ้าบ้านผมก็เข้าไปป่าต่อนะครับและยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีต่อและหมาเฝ้าบ้านเนี่ยก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไปในรอบที่สองและยุงแดงก็เข้าไปป่าต่อนะครับผมจบในสามตัวละครเท่านั้นเรียกว่าทีมผมเนี่ยโหดขึ้นมากๆนะหลังจากที่เจ้าตัวละครยุงแดงเนี่ยขึ้นห้าดาวม่วงมาได้แล้วนะครับแล้วก็มาต่อกันที่คนต่อไปนะครับผมจะเป็นคนอันดับสิบเอ็ดใน พี พี นะครับมาดูกันว่าคนนี้เนี่ยจะโดนทีมผม one turn kill อีกหรือเปล่านะก็กดท้าสู้ไปเลยครับ เริ่มเกมมาในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนสองตัวนะครับจะเป็นเจ้าตัวละครจีนอสล่างเอติดาจะได้ทำการเข้าไป ulti ก่อนนะจีนอสเข้าไปยิงนะครับ damage อยู่ที่สามสิบสี่ล้านและฝั่งตรงข้ามก็เหลือเป็นแค่ตัวเดียวและยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีแล้วก็จบเลยนะครับเรียกว่าเป็นการจบเกมที่น่าจะไวที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาใน พี พี แล้วนะครับแค่จีนอส ulti ตัวเดียวแล้วก็ยุงแดงเข้าไปไล่ตีก็จบแล้วนะคือถ้าตัวละครยุงแดงยังไม่ขึ้นห้าดาวม่วงเนี่ยมันจะไม่ทำการไล่ตีนะครับโกเกสึเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รีเลือดกลับมาแล้วทีมผมก็อาจจะไม่ได้จบทีมฝั่งตรงข้ามได้ไวขนาดนี้รอบนี้แล้วก็เจอกับทีมคุณโปเต้นะครับเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนสองตัวละครเหมือนเดิมนะครับเจ้าตัวละครจีนอสล่างเอเดดาจะได้เข้าไปทำการยิงก่อนนะจีนอสเข้าไปยิงใส่หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับทำการยิงไป damage ที่สามสิบกว่าล้านนะครับผมและยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีหมาเฝ้าบ้านแมนที่เสีย passive ไม่ย่อท้อไปแล้วรอบหนึ่งและหมาเฝ้าบ้านแมนที่ผมก็จะเข้าไปปาดต่อในทันทีนะครับปาดใส่แถวหน้าเป้าหมายตัวเดียวโดนไปสามล้านเจ็ดและยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีต่อนะครับหมาเฝ้าบ้านแมนก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไปใน turn ที่สอง
不愉快
ทัตสึมิกิของฝั่งคุณโปเต้ทำการ
消えて。
ulti มานะครับ damage สิบล้านเรียกว่าแรงมากๆและที่ผมก็น่าจะโดน damage ต่อเนื่องกันไปแบบเจ็บๆนะแต่ว่ายุงแดงผมก็เข้าไปปาดทัตสึมิกิล่างสองตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฟินิกแมนเข้าไป
次は頭取ってあげる。
ulti ต่อใส่แถวหลังยุงแดงไล่ตีต่อการโลกก็หายไปเหมือนกันและจีนอสคุณโปเต้ก็ ulti กลับมานะครับ damage อยู่ที่สามสิบล้านนะครับยุงแดงผมก็แห้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะแบบนี้ก็น่าจะไม่ one turn kill แล้วแหละครับเพราะเจ้าตัวละครยุงแดงผมเนี่ยได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยและก็เข้า turn ที่สองนะครับผมเริ่ม turn มาก็จะเป็นตัวละครจีนอสที่ผมได้ ulti ไปก่อนนะครับ damage อยู่ที่สิบกว่าล้านนะแต่ว่าจีนอสก็ยังไม่ตายนะครับและหมาเฝ้าบ้านแมนก็เข้าไปปาดต่อ damage สามล้านกว่าๆนะครับจีนอสก็ยังอยู่นะฟินิกแมนก็เข้าไป ulti ต่อนะครับและจีนอสก็ตายไป เรียกว่าเกมนี้ก็ตึงพอสมควรนะครับเพราะจีนอสของฝั่งคุณโปเต้เนี่ย ulti มาแล้วเจ้าตัวละครยุงแดงผมตายไปก็เลยทำให้การไล่ตีจากยุงแดงนะครับผมหายไปทำให้ทีมผมเนี่ยปิดทีมคุณโปเต้ได้ยากขึ้นเราก็มาเจอกับทีมคุณอาวันกันต่อเลยนะครับเริ่มเกมมาในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมผมได้เปิดก่อนสองตัวละครนะครับจะเปิดมาที่เจ้าตัวละครจีนอล่างเอเดดาได้ยิงไปก่อนนะครับใส่หกเป้าหมาย damage อยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่สามสิบสี่ล้านนะครับและฝั่งตรงข้ามก็หายไปสองตัวละครรวมถึงซูเปอร์ดาร์คชัยที่โดนยุงแดงไล่ตีแล้วก็เสีย passive ไม่ย่อท้อไปเป็นที่เรียบร้อยนะ และหมาเฝ้าบ้านแมนที่ผมก็เข้าไปปาดหมาเฝ้าบ้านแมนตัวเดียวโดนไปสี่ล้าน ยุงแดงเข้าไปไล่ตีต่อโดนไปอีกสองล้านห้าแต่ว่าหมาเฝ้าบ้านแมนตัวนี้ก็ยังไม่ยอมเสีย passive ไม่ย่อท้อนะครับและเขาก็ปาดมาแปดล้านนะครับผมและยุงแดงก็เข้ามาไล่ตีเจ้าตัวละครจีนอตผมไปติดไม่ย่อท้อนะ แล้วยุงแดงผมก็เข้าไปปาดยุงแดงฝั่งตรงข้ามก็ตายไป และจีนอตก็ยิงมานะครับ damage อยู่ที่ยี่สิบห้าล้านนะครับผมตัวละครที่ผมก็ไม่มีใครตายเพิ่มนะฟินแมนก็เข้าไปตีธรรมดาใส่หมาเฝ้าบ้านแมนก็เสียไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้หมาเฝ้าบ้านแมนก็หมดไม่ย่อท้อแล้วนะแต่ว่าเจ้าตัวละครโกเกสึของผมเมื่อกี้ก็ตายไปจากการโดนเผาไหม้และยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีหมาเฝ้าบ้านแมนก็จบไปนะครับสับหมาเฝ้าบ้านแมนตายไปใน turn แรก และก็เข้า turn ที่สองนะครับผมตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามก็เหลือเพียงแค่สองตัวละครเท่านั้นจีนอตผมเข้าไปทำการ ulti ใส่สองเป้าหมายโดนไปหกล้านแปดแสนยุงแดงเข้าไปไล่ตีต่อ ก็ติดไม่ดับไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ซูเปอร์ดาร์กชายตัวเดียวโดนหมาเฝ้าบ้านแมนเข้าไปปาดยุงแดงเข้าไปไล่ตีต่อ แต่ก็ยังถึกไม่ยอมตายนะครับและยุงแดงผมก็เข้าไปปาดต่อสามล้านห้าและก็เรียบร้อยนะครับผมจบไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวละครยุงแดงในโหมด พี วี พี นะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเจ้าตัวละครยุงแดงห้าดาวม่วงในดวล real time กันสำหรับทีมในดวล real time ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นทีมตามนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่ผมได้เจอในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง เหมือนกันแต่ว่าเรื่องความไวเนี่ยทีมผมไวกว่าค่อนข้างเยอะนะ เริ่มมาก็จะเป็นมูเมงไรเดอร์นะครับทำการ buff ความไวเจ้าตัวละครทัศมิกิร่างสอง ulti ไปนะครับและเจ้าตัวละครยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีด็อกเตอร์จีนัทฝั่งตรงข้ามตายไปนะ แล้วยุงแดงผมก็เข้าไปปาดเจ้าตัวละครวัคซีนแมนตายต่อ มาพ่อบ้านแมนก็เข้าไป ulti ต่อนะครับผมเจ้าตัวละครยุงแดงไล่ตีกิโลกิโลตายไป และฝั่งตรงข้ามก็โดน damage ต่อเนื่องนะครับผมจากเจ้าตัวละครวัคซีนแมนแล้วก็หายไปเกือบทั้งทีมเลยก็ว่าได้นะครับเหลือเป็นแค่ซูเปอร์ดาร์กชายเท่านั้น คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ได้ออก skill สักตัวนะครับแต่ก็โดนการระเบิด damage ต่อเนื่องจากวัคซีนแมนแล้วก็การไล่ตีจากยุงแดงนะครับเลยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสู้ทีมผมไม่ได้นะสำหรับในเกมแรก มาดูในเกมที่สองนะครับรอบนี้ผมเจอคนที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ไกลหน่อยนะครับคือเซิร์ฟเวอร์สองร้อยหกสิบเลยนะคือทีมเขาถึงจะมาจากเซิร์ฟเวอร์ไกลนะครับแต่ว่าตัวละครฝั่งเขาก็ดีแต่ว่าเขาจะเสียเปรียบทีมผมในเรื่องความไวนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยไวกว่าเกือบทั้งทีมเลยนะเริ่มมาก็เหมือนเดิมนะครับผมใช้ตัวละครทัตสึมิกิทำการ ulti ไปก่อนแล้วยุงแดงก็เข้าไปไล่ตีมุมเมงไรเดอร์และผมก็ให้เจ้าตัวละครอย่างยุงแดงเนี่ยเข้าไปปาดหมาเฝ้าบ้านแมนฝั่งตรงข้ามและหมาเฝ้าบ้านแมนที่ผมเข้าไป ulti ใส่แถวหน้านะครับยุงแดงไล่ตีทัตสึมิกิฝั่งตรงข้ามก็ตายไปมุมเมงไรเดอร์ก็ตายไปจากการโดนระเบิด damage นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยจบไวมากๆเลยนะครับที่ผมออก skill เพียงแค่สี่ตัวละครนะครับก็สามารถจบฝั่งตรงข้ามได้ ก็น่าจะมาจากเรื่องความเร็วนี่แหละครับที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียเปรียบทีมผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมารีวิวเจ้าตัวละครยุงแดงห้าดาวม่วงก็จะเป็นประมาณนี้และการส่วนตัวผมคิดว่าเจ้าตัวละครยุงแดงพอขึ้นห้าดาวม่วงเนี่ยมันโกงกว่ายุงแดงที่อยู่ห้าดาวปกติพอสมควรเลยนะครับมันจะช่วยทำให้ทีม พี วี พี ของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ยังไม่รวมถึงการเคลียร์ด่านหรือว่าการผ่านด่านรวมถึงการตีบอสด้วยนะครับที่เจ้าตัวละครยุงแดงเนี่ยมันจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม One Punch Man The Strongest คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ